พี่เหมารถมาจากนครเพราะพี่คิดถึงน้องปา พี่เลยมาหาน้องปาเพราะหัวใจพี่มันสั่งให้พี่ต้องมาหาน้องปาให้ได้
พี่หนูนุ้ยไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมคะ ที่มาหาพาเลยค่ะพี่หนูนุ้ยคิดถึงพาจริงๆใช่ไหมคะ
พี่พูดจริงพี่ไม่ใช่คนโกหกหรอกแหละ
เลยคะ
ใช่ พี่มาเพราะคิดถึงน้องปาและพี่อยากกอดน้องปาไว้แนบกายอย่างนี้ ช่วงนี้อากาศมันหนาว และคิดถึง
พี่หนูนุ้ยไม่ใช่คนเจ้าชู้และพี่หนูนุ้ยยังไม่มีเมียใช่ไหมคะ พี่หนูนุ้ยยังไม่มีเมียใช่ไหมคะ
พี่ยังไม่มีเมีย ก็พี่บอกแล้วว่าพี่ยังโสดที่ในเฟซบุ๊ก
จริงๆนะคะ
จริงสิ
พี่หนูนุ้ยน่ารักจังเลย
พี่ขอว่ากลอนรักน้องพาได้ไหม
พี่หนูนุ้ยว่ากลอนได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิ
พี่หนูนุ้ยว่าเลยค่ะพาอยากฟัง
เอาไว้จ่าว่านี่เด้ออันนี้เร็วเกิน นี่ละมัน พี่รักน้องปลาที่สุดในสามโลกน้องปลารู้ไหม
พี่หนูนุ้ยเจ้าชู้ไหมคะ
ไม่พี่เป็นคนรักเดียวใจเดียว
แต่เดียวใจเหรอคะ
ไม่เดียวใจด้วย ประกองสดนิกกอดน้องปลา น้องปลาไม่ยอมให้ไปกลางใน
พี่หนูนุ้ยอ่ะ
อุ้มก้าวกุดที่ก็เกียงกายกับน้องใต้ใจ ไล่ต่อไล่มาไปใจจิ้นตัว เอ้า วันแรกแต่งงานเราจัดการหมอไป วันแรกแต่งงานนี่จราการหมอไป เงินและทองยักยายให้ผัว นี่ดอกบัวมันก็เริ่มจะบาน บัวทองต้องตูมน้องปลา บัวทองต้องตูมนี่ราคามันแพง ราคามันแพงและที่แจ้งแดงจ้า
พี่ทะลึ่งอ่ะพี่หนูนุ้ยทะลึ่งอ่ะ
ดอกไม้ก้องนุ่มจ้องปุ่มเล็กบาน ดอกไม้ก้องนุ่มนี่จ้องปุ่มเล็กบานยิ่งไม่แต่งงานการต้องบานแน่นอน
เหรอคะพี่หนูนุ้ย พี่หนูนุ้ยอย่าเร่ง
แรกน้องเป็นเจ้านี่เด็กบ่าวเอ็นไอ แรกน้องเป็นเจ้ากับพี่บ่าวเอ็นไอ แต่คืนนี้ได้รวมเรียงเคียงวัน วันแรกอยู่ปิกาตูลงกลอน วันแรกอยู่ปิกาตูลงกลอนวันเตียงแดดร้อนนอนในตีจันเป็น ก้าวเหนียวก้าวเจ้าดีก้องก้าวก้องวัน ก้าวเหนียวก้าวเจ้าตั้งก้องก้าวก้องวันหยอกขึ้นใส่จานหยอกให้ปีไหวเต้น
พี่หนูนุ้ยน่ารักอ่ะ
เตียงแล้วน้องพี่นอนตองแองแอง เตียงแล้วน้องพี่ยืนตองแองแองเหนื่อยตินแรงแกงก้าปาจาน เตียงแล้วน้องพี่จองอีจันเป็น เตียงแล้วน้องพี่จองอีจันเป็นปลากับเนนนี่จันเป็นพร้อมกัน
พี่หนูนุ้ยว่าได้ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะเออ
พระกับเณรนี่ฉันเป็นพร้อมกัน เหนื่อยแล้วน้องพี่นนตองแงงแงงเหนื่อยตินแรงแกงกาป่าทัน และที่เดียวดีเดียวดีเดียวดีเดียว พระกับเณรนี่ฉันเป็นพร้อมกันเธอกับฉันเรารักกันอย่าเบื่อ รักกันเต็มเนื้อและกันแน่ละพี่ลม
ค่ะพี่หนูนุ้ย
รักกันนดนดรักกันหมดแรงกันกัดแกงดัดแรงหมดกา พี่รักน้องปลาที่สุดเลย
ค่ะดูแล้วค่ะ
แม่ครับนี่ใครเลยครับ คนนั้นลูกเธอเหรอ
จ้า ยูมีรู้แล้ว
เพราะเล่นไหนว่าเธอเป็นไม้อะ
ก็ไม่ลูกติดนี่คะ รับไม่ได้เหรอคะมีลูกแค่คนเดียว ลูกเข้าบ้านดีก่อนจ้าเดี๋ยวแม่ตามไป
ผมเราคุณแม่ดูเปิดทีวีให้ผมหน่อย
เดี๋ยวแม่ตามไปนะลูกครับ
พอเป็นแม่ไม้ลูกติด
ใช่ค่ะ เป็นแม่ไม้ก็แค่เลือกผัวผิด ฉันคงไม่ผิดถ้าจะคิดเลือกผัวใหม่ เลือกพี่หนูนุ้ยนะคะ พี่หนูนุ้ยรังเกียจแม่ไม้ลูกติดแล้วเหรอคะ พี่หนูนุ้ยรังเกียจเหรอคะ
ก็พี่ไม่ได้รังเกียจแต่พี่สะดุ้งนิดหน่อย
หน้าหนาวมีคนขึ้นเขา แต่ถ้าพี่หนูนุ้ยได้ขึ้นเราและพี่หนูนุ้ยจะลืมเขาทันทีนะคะพี่หนูนุ้ย
โอ้ยสุดยอด
มาค่ะพี่หนูนุ้ยเข้าบ้าน
ไม่ใช่ว่าพี่เข้าไปแล้วน้องมีผัวรออยู่ในบ้านเจอไพร
ไม่มีหรอกพี่หนูนุ้ยตามมาค่ะตามมา
Yeah! Oh no!